คิสเล่คิสเล่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อะไรกัน ดูนะ อะไรดีนะ
อืม
เมนูต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าวันนี้คือ
เมนู
หมูกระทะ อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอ้โหไหม้หมดแล้ว กระทะไหม้หมดแล้ว
อ่าวันนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจะมีเกมให้ เด็กๆเล่นนะ เกมนี้คือเกมใส่กางเกงครับ
ครับ
ใครใส่เสร็จก่อนชนะ
ครับ
กติกาก็คือ ห้ามใช้มือใส่ครับ
เฮ้ยใช้เท้าใช้เท้าได้
ถูกต้องใช้สาเท้าแหย่ใส่ทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นมาอยู่ที่เอวได้ทุกท่าครับ
เดี๋ยวนอนนอนได้ไหม
ได้ทุกท่าครับ
ได้ง่ายๆครับ
เข้าใจไหม
ง่ายๆครับ
แหย่ยังไงทำยังไงก็ได้ห้ามใช้มือเด็ดขาดนะ
ใช้อย่างนี้ได้ไหม
โอเค ไม่ได้เลยคือใช้กใช้เท้าแหย่แหย่ดึบดึบนอนดิ้นยังไงก็ได้ให้มันขึ้นมา
โอ้ ใช้แขนได้ไหมครับ
ไหนขอดูของรางวัลก่อนขอดู
ใครไม่ทำได้
อ่าของรางวัลนี่ของรางวัล
ของรางวัล อ้าว
คือไข่นะขนมไข่เป็นกระปุกเลยนะใครชนะ จะให้ขนมไข่นั้นพร้อมยังอ่ะใครจะนับ ใครจะนับ
ลุงหนุ่มนับให้
ลุงหนุ่มนับ
นับสาม
นับสามนะ
แล้วเริ่มได้เลย
หนึ่ง อ้าวคุณลุงหนุ่มนับ
หนึ่ง สอง สองนิด สองหน่อย
นี่นะกางเกงกางเกงของแต่ละคนนะ
เอาดีๆ
สาม
เอาเริ่มได้ครับเอาแย่เข้าไปโอ้ห้ามใช้มือนะหนูมิกิเอาหนูมิกิเอามือไว้บนหัวเอามือไว้บนหัวเอามือไว้บนหัวเอาแย่เข้าไปเร็วเร็วเร็วไป ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้กัปเตอร์ใส่ได้ได้แล้วเฮ้ยได้ได้ทุกท่าได้ทุกท่า
หารูไม่เจอ
ได้ทุกท่า เฮ้ยเฮ้ยเตอร์เตอร์จะเสร็จแล้วเอาให้ขึ้นมาถึงเอวแล้วเตอร์ยืนก็ได้กางมือได้ไม่ต้องวางไว้บนหัวหรอกกางมือได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเร็ว เอาแล้วยืนได้พอเข้าแล้วยืนยืนกระดึบกระดึบอ่ะ
ห่างขาไว้เข้าไปแล้วห่างขาไว้ค้าง
แล้ว
ค้างอ่ะ
เอาแล้วแล้ว
ขาไว้
แล้ว เอาเอาไอ้มันตัวอะไรมันนอนดิ้นเต็มเลย เอาเอาตัวอะไรอะมันนอนดิ้นกันเนี่ยฮะเอ้ยเตอร์จะเสร็จแล้วเตอร์เอาลุกดิลุกยืนได้ลุกยืนสะบัดเอวหมุนเอวอ่ะเออเฮ้ยเตอร์เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยคุณคุณไหนถกเสื้อถกเสื้อแต่ละคนถกเสื้อคุณคุณได้ได้ยัง ไหนไหนหัวเข็มขัดหัวขาเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อย่ามือเอามือมาไม่ได้
เร็วห้ามห้ามใช้มือถกถกเสื้อโชว์ด้วยนะถ้าใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ มิติใหม่แห่งการใส่กางเกง ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยไหนเสร็จคิดว่าเสร็จแล้วลุกขึ้นแล้วรีบบอกเลยเร็ว ถ้าคิดว่าได้แล้วลุกขึ้น เอาเอาคุณคุณได้ยังคุณคุณได้ยังคิดว่าได้ยังเอาเอาเอาไหนเอายังยังเอาเร็วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
มันมีขึ้นสักที เฮ้ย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 
เอาเร็ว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 โอ้ยโอ้ยดิ้นกันใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไหนไหนไหนเดี๋ยวคุณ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 ทำไมคุณคุณทำไมตาตาตายี่ห้อคุณคุณมันอยู่ข้างหลังอะ
อันนี้วอร์มครับ อันนี้ซ้อม
ไหนหันหลังไงตายี่ห้อมันอยู่ข้างหลัง
อันอันนี้แค่ซ้อมเฉยๆไม่ได้เอาจริง
โอเคอันนี้คือซ้อมนะครับ
อันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมเข้าใจกติกาแล้ว
เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหม เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมเข้าใจยัง
แรง
เข้าใจ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
กติกายัง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เข้าใจกติกายังครับอ่าวางถอดกางเกงวางใหม่
อ่าทีนี้
อ่าตอนนี้จะเอาจริงแล้วนะเข้าใจกติกาแล้วนะ
ทุกคนมีโอกาสทุกคนมีโอกาส
ขอนั่งเตรียมรอเลย
ทางดิ
อีกครั้งหนึ่งไง
อ่า เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน เดี๋ยวให้ลุงหนุ่มนับใหม่
ห้าม
กล้วยไปไหน
ห้ามห้ามใช้มือนะห้ามใช้มือนะ
เดี๋ยวให้ลุงหนุ่มนับใหม่ อ่าลุงหนุ่มนับ
น้องคุณห้ามใช้นะ
อ่าห้ามใช้มือนะ
อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
อุ้ยดูมันดิ
ยืนได้ดิ้นได้เอาให้ยังไงให้ขึ้นมา
ทำไมถึงแก้อย่างนี้อ่ะ
แต่กี้วอร์มจะได้รู้กติกา
อ่าพร้อมแล้วให้ลุงหนุ่มนับ
ไม่มันมันต้องใช้สมองด้วยพยายามท่าทางไม่ใช่
ไง ทีนี้ทุกคน
มันอยู่ที่ท่าเต้นมันเต้น
เออ
คนมาใน
มันจะ
ดิ้นดิ้น
ทิศทาง
ขึ้นมา
อย่างเดียว
โอ้ใครรู้แล้วใครรู้แล้ว
มันก็เหวี่ยงเออ
มันต้องขยับขยับให้มันได้
มิกกี้เข้ายังไงมิกกี้ใส่กางเกงอย่างนั้นน่ะ
ใช่ อ่ะพร้อมแล้วลุงหนุ่มนับได้ครับ
อ่า
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับมา
ทีนี้ลุงหนุ่มจะนับนับสามนะครับ
นับสามนะ
นับสามปุ๊บ
สามสองหนึ่งศูนย์
เอาได้เลยเริ่มได้เลยพอถึงสามปุ๊บเริ่มได้เลย
เราอยู่แคนอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรงไหนก็ได้ดิ้นดิ้นอยู่ตรงเนี้ยเอาตรงไหนก็ได้ตามสะดวกเลยครับ
โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ
เอาเตรียมพร้อม
โอ้ยยากกลัวหมู
ห้ามใช้มืออย่างเดียว
แคนคิดออกแล้ว
มันไม่เหลือ
อาเตอร์พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เตอร์พร้อมยังอ่าพร้อมแล้ว
ขอวางน้ำไก่หน่อยมา
หนึ่ง
ครับ
นิกกี้พร้อมยังครับ สอง สามเริ่ม
เอาเอาอันนี้คือแข่งแล้วนะแข่งจริงแล้วนะ
เอา อันนี้เอาจริงแล้วครับ
มือไว้ไหนมือไว้ไหน
เอาจริงแล้วครับ
อ๋อไม่ต้องไว้ที่หัวก็ได้เนาะ
ทีนี้เอาจริงแล้วครับ
ไว้ตรงไหนก็ได้แต่ห้ามใช้มืออย่างเดียว
ห้ามใช้มือนะ
แคนแคนใช้มือจับขาได้ไหมอะ
ได้แต่ห้ามใช้มือจับกางเกง อ้าวเตอร์อ้าวมามาโอ้คุณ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 สู้สู้คุณคุณสู้สู้ปัตเตอร์สู้สู้ไถได้หมดอะพื้นอะไถได้หมดเลย
ยืดทีละข้างยืดทีละ แรงเดี๋ยวมัน
เอ้ยเอ้ยไอ้คนนะเอ้ยนี่มันตัวอะไรวะนะ
เอามือไว้บนหัวมือไว้เอามือไว้ที่อื่นเอามือไว้ที่อื่น
อ๋อเทคนิคเทคนิคเอ้ยเอ้ยคุณคุณใกล้แล้วคุณคุณโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้แถแถเป็นตัวอะไร
พี่ยายุบหน้าดู
เออไม่ดีอ่ะ
โอ้
อ๋อ
พี่แคน อันนี้อันนี้ใครคิดว่าใครคิดว่าได้แล้วเสร็จแล้วยุกขึ้นลุกขึ้นแล้วบอกนะครับ โอ้ยโอ้ยแต่ละคน ใครคิดว่าได้แล้วแล้วบอกเลยนะครับ เอาเอาเอา เอาเอาไหนให้กรรมการตรวจให้ลุงหนุ่มกับกับแม่พลอยตรวจดิ
เอาเลย
อะไร
สาวแย่
เอ้ย
ลันนาลินแย่แล้วลันนาลินอ่ะ
เอ้ยไหนก่อนดูท่าแต่ละคน
ลันนาลินแย่แล้ว
ไหน
แย่แล้ว
ไหนไหน คันตูดท่าคันตูด ไหนไหนคุณคุณไหนไหนขอดูหน่อยกรรมการตรวจดิคุณคุณได้เรียบร้อยเปล่า ถือว่าโอเคไหมคุณคุณถือว่าโอเคไหม
โอ้ย
หมดหมดกำลังใจหันไปดูของฝันลูก
เออ
โอ้ยของขวัญต้องของขวัญต้องนี่หน่อยนะเกมยากนะเนี่ย
เออ เออเออ เออ เออ เอาไงเอาไง แต่ละท่า อ่ะหมดเวลานะมายืนตรวจใครเจ๋งที่สุดมายืนตรง
เอาออกหมดเลยอ่ะ
อ่ะให้คุณย่า
แทนที่โหล
คุณย่า แม่พลอย
ที่โหล ไม่แทนก่อน
อ่ะ
ไม่ดูหนูไม่กี่ก่อน
ตรวจหน่อยครับยกเสื้อยกเสื้อตรวจหน่อยใครเจ๋งสุดมาลุกขึ้นมาเดินขึ้นมา
แต่เมื่อกี้ใส่เป็นกระโปรง
มาตรวจ อ่ะ
อ้าว
อย่ายกให้ลุงหนุ่มกับแม่พลอยดู
โอ
โอ้แพ้แน่น้อนอ่ะ
อันนี้ถึง
มาทางนี้มาทางนี้
อ่าไปตรงนั้นไปตรงไฟ
เกือบแล้วอ่ะมันเกือบแล้วอ่ะ
ไหนไหนดูดูดูของ
แทนที่โหลแน่นอน
มันเกือบแล้วอ่ะ
ดูของมิกิดิ
มันเกือบแล้ว
อ่ะยกยกเสื้อขึ้นยกเสื้อขึ้น
โอ
ผ่านไหมผ่านไหม
้
มันเกือบแล้ว
เดี๋ยวให้ให้คุณแม่ให้คะแนน
ก็เกือบเกือบ
แคนไม่ผ่านแน่
อ่างั้นแคนนอน
ไม่ผ่านแน่นอนเลย
อ่าเดี๋ยวให้กรรมการตัดสินนะครับ
มี
อันนี้คุณคุณนะ
น้องคุณ น้องคุณ
อันนี้คือกางเกงนะอ่าอันนี้คือกางเกงเดิมนี่นี่ห่างกันแค่นี้
อ่า อ่า อ่า
อ่าคอปเตอร์มา ไหน ใครเจ๋งสุดอ่า
เฮ้ยทุกคน
จูอยู่นี่
อ่าให้ตัดสินใครเป็นผู้ชนะครับ
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจับจูก่อนจูอยู่ไหน
โอ้ ย
เอามันวัดไม่ได้อะเราต้องจับจูโอ้จูอยู่นี่
โอ้ ย
อ๋อนี่ขึ้นสูงกว่าจูเตอร์อยู่ต่ำกว่าจูน้องคุณชนะ
น้องกูชนะแล้วครับเย
เย้ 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 เย้
้
เย้
มานี่อันนี้มิกกี้ มิกกี้ มิกกี้ที่สอง
มันไม่มีแล้วเปล่า
มิกกี้อันดับสองนะ
มิกกี้สูงกว่าเตอร์เออมิกกี้เกือบถึงเอวแล้วพี่เตอร์ยังต่ำอยู่พี่แคน
ที่โหล
พี่แคนห่างไกลเลยลูก
เอ อเกมแรกก็จบลงครับเกมใส่กางเกงนะครับ
ไทโย
ได้เหงื่อไหมเกมนี้ได้เหงื่อไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันนะเด็กๆครับ
ไม่มีแล้วเว้ย ใส่ได้แล้วใช่ไหม ครับ
เกมต่อไปนะ
เกม
เป็นเกม
พอได้อยู่เหมือนแม่ได้กิน
เติมน้ำให้เต็มแก้วนี
โอ้ง่ายมากโอ้
ก็ออกชื่น่ใจอยู่เนาะ
ถือคนละแก้วนะ
ง่าย
แต่มันไม่มีน้ำตาล
ใครที่ทำ
แปลกๆบ้าง
ใครที่ ที่ทำน้ำล้น
ย่าบอกแล้วว่าเด็ก
ถูกต้องใครที่ทำน้ำหกนะ
มันก็ฝาด
คือคนแพ้จะต้องโดน
อันเล็กกับวางตรงกลาง
เขียน
สีแต่งหน้านะ โอเค อันนี้นะถ้าใครแพ้โดนสีแต่งหน้านะครับ ถือคนละแก้วเลย
เลย
ใครเริ่มก่อนเล็กเลี้ยงโตหรือโตเลี้ยงเล็ก
แค่แค่ขอ ตัวเลี้ยงเล็ก
อ่าโตเลี้ยงเล็ก ถอยไป
ของเท่าไหร่น้องพลอย
แค่ห้ามร้อนแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถอยไปยืน ถอยไปยืนข้างหลัง ถอยไปถอยไป
แล้วก็เนี่ย
พร้อมแล้ว ห้ามล้นใครเติมล้นคนสุดท้ายคือคนที่จะโดนแต่งหน้านะ พร้อมแล้วเริ่มได้ครับแคนนอนก่อนเลย อ่า
ง่ายมาก
อ่าเอาเอาเหลือน้ำไว้ด้วยนะหนูต้องเอา เสร็จแล้วพี่แคนพลาดแล้วปะเนี่ย
อ้าว
หนูต้องเติมจน แล้วหนูแก้วต่อไปใครจะเติมหนูไม่มีน้ำแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเสร็จเลยเอาเทกลับใหม่ไม่เป็นไร
อ้าวแค่ไม่รู้
อ่ะดูสิคะ
แค่นึกว่าแค่โตเติมไม่เต็ม
หนูต้องผัดทันเททุกคน
ผัดกันแล้วแล้วใคร
เติมทีละน้อยๆเพื่อ
เออ
เป็นคนทำน้ำล้น
ให้เหลือไว้เติมรอบหน้า
ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ถูกต้องอ่า
แล้วแล้วคนไหนที่เติมแล้วล้นคนนั้นแหละจังหวะ
ถูกต้องอ่าพอเหลือไว้เติมรอบหน้าด้วยใครไม่มีเติมนะคือแพ้เลยนะ อ่าแต่คุณคุณใครไม่มีน้ำเติมคือแพ้นะครับ ปาให้น้ำแค่คนละแก้วนะ อ่า อ่ามิเกะอ่ากรรมการช่วยดูนะครับใครจะเป็นคนเติมล้นห้ามจับแก้วหลักครับ ให้ถือแก้วตัวเองเท่านั้นอ่าตาแคนนอน อ่ากรรมการช่วยดูนะใครจะเติมล้นนะ อ้าวช่วยมองช่วยมองจะเต็มแล้วนะอย่าลืมนะถ้าน้ำหมดแก้วหมดสิทธิ์เลยนะ
เต็มชนะใช่ไหมครับ
อ้าวใครเติมล้นคือแพ้ครับ อ่าอ่าอ่าตาคุณคุณ
โอ้ยเนี่ยถ้าเต็มไม่ถ้าเต็มไม่ชนะใช่ไหม
แพ้ครับคนที่เติมหกกับแพ้
ใครจะก็เต็มชนะ
ไหลออกมาเมื่อไหร่คือแพ้
ใช่ไหลออกมาเมื่อไหร่คือแพ้ให้กรรมการอย่าโดนแก้วหลักนะแก้วหลักล้นเมื่อไหร่เสร็จเลยนะ
โอ้ง่ายอ่ะ
รันนลิน แอบเข้ามาอีกใกล้ๆ
อ่าโอ้ลาดาลินขยับมา
อุ้ย
เอาแล้วแกนนั่น
เออเออ
แกนห้ามไปเกยห้ามเกยแก้วนะห้ามเกยแก้วนะ
ปูช่วยคุณคุณด้วยวน
ห้ามเกยแก้ว
สาธุ
อ้าวรอดอาตาคุณคุณห้ามห้ามเกยแก้วนะแก้วหนูห้ามเกยแก้วหลักนะ
แผลตัดออกนะหยดเดียวก็ได้
ใช่แล้วแต่เทคนิคฝีมืออ้าวรอดรอดรอด อ้าวเตอ
จนพัฒน์
มิกี่แน่เลยเห็นว่า
ห้ามเกยแก้วหลักนะครับโอ้ย เอามิกกี้
ถ้ามิกี่รอดเหรอ
ห้ามเกยแก้วครับยกขึ้นยกแก้วหนูขึ้นอย่าไปเกยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล้น
โอ้
มัน ถ้าไปเกยอ่ะมันจะล้นนะครับ
นาดี
อย่าเกยแก้วมันจะรั่วออกทางแก้วหนูอ่ะแหละ
นัตนาย
หยดเดียวพอล้น
เอานะด้านในคุณคุณนั่นเอง
นาย
เป็นยังไง
โอ้ย
เฮ้ย ตาเตอร์
คอปเตอร์
อย่าเกยแก้วหลักนะไม่งั้นมันจะล้นนะครับ
กี่แน่เลยเนี่ย
โอ้
อุ้ย
ย ห้ามเกยแก้วนะไม่เกี่ยมเกยแก้วนะเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ยัง
เฮ้ยมันยังมีช่องมันยังมีมันยังได้ยังได้
แย่
อ๋อไอ้ลูกนั้นมันหล่นลงมาวันนั้น
หล่นออกมาได้ไง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
โอเคได้เลย เลย
อ๋อ
สาธุช่วยด้วยกู
อ๋อ
เฮ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ววะ
ปู่ชอบแกล้งนะทุกคน
เออ เออ อ่า อ่านิดเดียวนิดเดียวขอแค่นิดเดียว
โหคัปเตอร์เล่น
เฮ้ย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 ยังรอดอยู่
ทำไมมันต้องวนมาที่แคนอีกแล้วอ่ะ
อย่าไปเกยแก้วหลักนะมิกิไม่งั้นเอ้ย
กี่เล่นเสียวตลอดเลย
โอ้ ซื้อไม่ได้แก้ไหม
สงสัยจะพี่แคนว่ะ
ใคร
มือสั่นละมือสั่นละเอ้ย
โอ้ยมันหล่นมันหล่นมาที่มือ
เอา เอา
หยดเดียวหนูหยดเดียว
แทน
หยดเดียว
เอาเอา
ปวด
ใคร รอดไหม
เล่นทวดเลยเหรอ
รอดเอ้ยยังเลย
เฮ้ยจะเลยแล้วนะ
เอา เอา
เลยใครต้อง
เอา อย่าสั่น
ตู้
อย่าสั่น
โอ้
เอ้ย
ย
เอ้ยมิกกี้อย่าโดนแก้วหลักนะมิกกี้ยกสูงเอ้ย
ไม่ไม่เอานะ
อย่าโดนแก้ว
เฮ้ยมันเต็มแล้วแคนเห็นมัน
อ่ะ มันไม่ล้นไงมันยังไม่ก็มันยังไม่ล้นไงใครล้นล้นแล้วหกอ่ะคือแพ้
มันสูงขึ้นมาเลยอ่ะ มันออกกลางแก้ว
มือสั่นเอ้ย เอาเอามืออย่าสั่นนะกรรมการช่วยไอ้ กรรมการช่วยดู เอา
เบียดกันน่าดูครับ
เอาหยด ไอ้มิกกี้ยกสูงนะนิดเดียวนั้นไอ้ยังไม่ยังไม่หกอ่ะ
เฮ้ยมันเลยมันเลย
แต่ยังยังยังไม่หยดจริงไง อย่าหายใจแรงอย่าหายใจแรง อย่าหายใจแรง
เอ้ย
อย่าหายใจแรง
นิดเดียวลูกนิดเดียวเลยหนู
โอ้ยเหนื่อย
ดีๆทำดี
เอาเอาอย่าหายใจแรงนะหายใจแรงคือพลาดเลยนะ เอาแพทย์นายเป็นไงไอ้ สุดยอด
เตอร์ เลย
ใครจะหล่อพี่นะ
แต่ว่าตอนไม่ก็กี่อะไรตอนเนี้ย
อย่าอย่าอย่า
ๆออกเอง
อย่ายังไม่ลงยังไม่ลง
อ่ะแล้วมันหกอ่ะ
มันออกจากแก้ว
เฮ้ยยังไม่หกอีกอ่ะอย่าหายใจแรงมิกกี้อย่าหายใจแรง
โอ้ยพี่กี้พี่กี้ อุ้ยมันสูงขึ้นมากว่าแก้ว
มิกกี้ยกสูงมิกกี้เอ้ย
อีกแล้วเหรอ
ปิ่มออกมาขนาด
มันล้นแก้วอะแต่มันไม่หกอ่ะ
มันยังไม่หกอ่ะ
เออเอาใครจะพลาดเอามือสั่นมือสั่นมือสั่น เอามือสั่น
พี่แกนิ่ง
เอามือสั่น มือสั่น
โอ้
โอ้ยให้มันจบๆไปเถอะ
โอ้มันล้นคือออกมาเต็มเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ออกอ่ะ
ใคร
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ใคร
มันปิ่นแก้วแบบว่าเตอร์
ไอ้ยังไม่หกอีกอ่ะ
เฮ้ยจะหล่นแล้วเนี่ยจะหล่นแล้วเนี่ย
จะหล่นมาแล้ว
ใคร
ไอ้หล่นหล่นหล่น ดูจะหล่น
ผู้โชคดีของเรา เย้อ้าว
ได้
เบียดกันน่าดู
อ้าวหยิบหยิบเอาวางแก้วครับแล้วก็หยิบสีครับ
ลุมเขียนหน้ากันเลย
ให้ให้น้องสวยๆเลย
พี่แคนสะใจมากเลยเวลาเขารอดอะ
อ่ะมิกกี้หันหันหน้าให้พี่แต่งสวยหน่อย
จะแต่งให้สวยๆนะกี่ไม่ต้องกลัว
เอางามๆแม่
มิกิชอบ
แรกเลยสาวน้อย โอ้ยอ้วน
นี่
ต้องน้ำหน่อยมันจะเปลี่ยนได้
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยเออ
โอ้โห
น้องสาวคนเดียวเนี่ย
โอ้ยพี่จะมีที่เขียนตรงไหนพี่จะเขียนตรงไหน
ไหนเถอะมาทางนี้อยู่ทำไม
โอ้
เหมือนโดนคนต่อยเลย
เรียนเรียนบอกว่าเรียนอะไรเรียนอะไร เขียนได้
โอ้เบาเบาโอ้สาวน้อย
อ่า อุ้ยลื่นลื่นลื่น อุ้ยลื่นลื่น
เป็นตัวอะไรไปแล้ว
ไม่ต้องใช่น้ำ
ได้ดีอ่ะ เลยเลย
โอ้ยผมซ่อนไว้ในผมเกลียด
ไม่มีแบกไลน์ไง
ไม่ใช่ขอดูก่อนโอ้ยสวยสวย
พอละพอละ
นี่ขอแต่งหน้าได้ไหม ได้ขอแต่งหน้าได้ได้
ไม่ได้ก็ยังไม่แพ้
อย่าโกง
มิกิไหนขอโชว์หน้าหน่อยค่ะ
พ่อป๋าครับถ้าเตอร์แพ้แล้วแต่ว่ามิกกี้แพ้ก่อนแล้วมิกกี้จะเขียนหน้าเตอร์ได้ไหมครับ
ว้าย ไหนเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเงยหน้าทางนี้หันหน้าหันหน้ามางี้หันหน้ามางี้
ฮะ
ถ้าเตอร์ถ้าเตอร์แพ้
ลิงเจียงเจียง
ไม่ได้เลย
แล้วมิกกี้จะเขียนหน้าเตอร์ได้ไหมครับ
ว้าย คนแพ
สมมุติจะได้ออกปาก
้